โอวาทของพระพุทธเจ้า สามอย่าง หนึ่ง เว้นจากทุจริตคือประพฤติชั่ว ทางกาย ทางวาจา ทางใจ สอง ประกอบสุจริต คือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ สาม ทำใจของตนเองให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองทางใจ มีความโลภ โกรธ หลง ความหมายของโอวาท โอวาทโดยทั่วไปหมายถึงคำกล่าวสอน คำแนะนำ คำตักเตือน โอวาทในคำว่าโอวาทของพระพุทธเจ้าสามอย่าง หมายถึงคำสั่งสอนที่เป็นหลัก ซึ่งประมวลคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักสำคัญสามอย่าง ความหมายของพุทธโอวาท พุทธโอวาทหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โอวาทปาติโมกข์หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โอวาทปาติโมกข์มีด้วยกันสามอย่าง คือ หนึ่ง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง สัพพปาปัสสะอะกะระนัง สอง การกระทำแต่ความดี กุศลสูปสัมปทา สาม การทำจิตของตนของตนให้ผ่องใส สจิตตปริโยทปะนัง คำว่าเว้น ท่านจำแนกออกโดยอาการเป็นสามอย่าง หนึ่ง เว้นได้ในคราวที่ประจวบเข้า เรียกว่าสัมปตวิรัติ สอง เว้นได้โดยได้รับรองไว้ก่อน เรียกว่าสมาทานวิรัติ สาม เว้นได้อย่างเด็ดขาด เรียกว่าสมุจเฉทวิรัติ คำว่าเว้นจากทุจริต หมายถึงการไม่กระทำบาปทั้งปวง คำว่าประกอบสุจริต หมายถึงการบำเพ็ญกุศล คือประกอบแต่ความดี ทำใจของตนเองให้หมดจด หมายถึงการทำจิตของตนเองให้ผ่องแผ้วปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมอง มีโลภ โกรธ หลง บาปแปลว่า ชั่ว ลามก ไม่ดี คำว่าบาปทั้งปวง หมายถึงความชั่วร้ายเสียหายต่างๆทั่วไป ซึ่งเกิดจากทางกาย ทางวาจา และทางใจ คำที่ใช้เรียกแทนกันของบาปคืออกุศล ทุจริต บุญ แปลว่าความดี ความสุข ความประพฤติชอบ ยังกุศลให้ถึงพร้อม หมายถึงการประกอบแต่การทำดี ทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ คำที่ใช้เรียกแทนกันของบุญคือกุศล สุจริต คำว่าโอวาทปาติโมกข์ กับโอวาทสาม ที่กล่าวแล้วข้างต้นนั้นมีเนื้อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะคำว่าบาปอกุศลทุจริต ก็หมายถึงความชั่วเหมือนกัน และคำว่าบุญกุศลสุจริตก็หมายถึงความดีที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระโอวาททั้งปวงจึงสรุปลง เป็นสามข้อ ดังกล่าวมาแล้วนั่นเอง โอวาทที่พระพุทธเจ้า แสดงทั้งสามข้อนั้นเป็นหลักคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหลักคำสอนอันเป็นหัวใจสำคัญ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระสาวก ผู้เป็นพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ผู้ ไปประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย มาก่อนที่วัดเวรุวันใกล้กรุงราชคฤห์ ในวันเพ็ญเดือนสาม ภายหลังจากตรัสรู้ แล้วถึงเก้าเดือน ความสำคัญของโอวาทสามข้อ สามข้อนับว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุด เพราะว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประเสริฐ จะทำดีทำชั่วก็อยู่ที่ใจ กล่าวคือเมื่อใจบริสุทธิ์แล้ว จะทำอะไรจะพูดอะไร ก็ดีไปตามด้วย ถ้าจะว่าเศร้าหมองแล้ว จะทำอะไรจะพูดอะไร ก็ชั่วไปตาม กล่าวคือล้วนเป็นไปตามทางทุจริตนั้นทั้งสิ้น ประโยชน์ของการเรียนรู้พระพุทธศาสนา การเรียนรู้พระพุทธศาสนามีประโยชน์คือ หนึ่ง ทำให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ละเว้นจากการประพฤติชั่วด้วยกาย วาจา และใจ สอง มุ่งประกอบแต่สิ่งที่ดีที่ชอบมีประโยชน์ด้วยกาย วาจา ใจ สาม ทำให้เป็นคนดี มีอัธยาศัยใจคอเรียบร้อย มีวาจาสุภาพอ่อนโยน สี่ ทำให้เป็นคนมีใจประกอบด้วยเมตตา กรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ห้า เป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิด แก่หมู่คณะและสังคม เพราะว่าทุกคนต่างก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ตัว มุ่งทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างเดียว วิธีทำใจให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง การที่จะทำใจของตนเองให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง ได้อย่างสะอาดบริสุทธิ์นั้นต้องดำเนินตามบุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการ เพราะว่าทานามัย เป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบคือความโลภ สอง ศีลมัยเป็นเครื่องกำจัด กิเลสอย่างกลางคือความโกรธ ภาวนามัยเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียดคือความหลง โอวาททั้งสามข้อสามอย่างย่นลงให้เป็นสองข้อก็ได้ คือหนึ่ง คงรูปเดิมเป็นส่วนปหานะ คือสอนให้ละชั่ว ทั้งปวง ข้อที่สาม ก็ย่นลงมาข้อที่สองได้ เป็นส่วนมากคือภาวนา คือสอนให้ประกอบ ความดีทุกอย่าง